มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official ความพิเศษวันนี้แฟนๆรายการต้องเพลิดเพลินแน่นอนค่ะ เพราะจะพาแฟนๆไปสืบสานวัฒนธรรมอีสาน เปิดวงหมอลำน้องใหม่ เกรียงไกรอิสานศิลป์ที่ตอนนี้สร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้คนมาสนใจในหมอลำมากขึ้นแล้ว แล้วมาสนุกกันต่อกับโอ่งสลักจิตและส้มเช้งสามช่า ที่ชวนคนไทยทั่วประเทศ create ท่าเด็ดเพลงยายฉิมเก็บเห็ด ที่ทั้งคู่เพิ่งจะปล่อยออกมาให้ฟังกัน แถมตอนนี้ยังกลายเป็นเพลงลูกทุ่งสุดเฟี้ยว ที่ดังทะลุทุกแพลตฟอร์ม เดี๋ยวไปติดตามความ exclusive กันเลยค่ะ
ส้มเช้งสามช่านะคะ นักร้องหน้าใหม่ค่ะ
สลักจิตดวงจันทร์ค่ะ นักร้องหน้าเก่า
ค่ะ คุณโอ่ง
อ๋อคุณโอ่งค่ะ เป็นการทำงานที่นัดแนะกันไว้แต่ก่อนหน้านั้นประมาณสักปีสองปีแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกัน แล้วก็เราไปเป็นกรรมการตัดสินนักร้องอยู่ในการชุมทางดาวทอง ซึ่งเด็กนำเพลงนี้มาประกวดร้องเพลงนะคะแล้วก็พี่ตีนรพลพันทองก็เลยบอกว่าเพลงนี้น่าสนุกนะ เอามาร้องใหม่สิ เดี๋ยวพี่ทำดนตรีให้ใหม่ ก็ได้เพลงได้เพลงนี้มาก็โดยที่พี่ตีทำดนตรี แล้วก็อยากได้ความสนุกสนานก็เลยคุยกับพี่ส้มนี่แหละค่ะการลงตัว
คือเราเราต้องบอกว่ามันเป็นก้าวแรกที่เรามาเป็นนักร้องเต็มตัวเนาะก่อนหน้านี้คือคุยกันไว้คือแบบว่าอยากทำเพลงด้วยกันเออโอเคดีก็ระยะเวลาก็ประมาณสองปีกว่าแล้ว มันยังหาเพลงที่เราแบบอยากร้องไม่มีจนกระทั่งได้เพลงนี้มาความรู้สึกว่าเฮ้ยภาพนี้ภาพเพลงนี้มันขึ้นมาในหัวเรา เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยโจ๊กนางโจ๊กลิเกจะนำมาร้องเออเป็นประจำเลยถ้าย้อนไปสมัยก่อนนะเพราะเพลงนี้เนี่ยน่าจะร่วม ห้าถึงหกสิบ ปีแล้ว พอเราได้ยินเพลงนี้ปุ๊บภาพนางโจ๊กลิเกนำมาร้องเนี่ยมันเยอะมากๆเลย และหนึ่งในนั้นคือโอบะเชฟบะ เป็นภาพที่ติดในหัวเลย เขาร้องสนุกมาก เราบอกเฮ้ยถ้าเอาเพลงนี้มาร้องอ่ะมันต้องร้องใหม่นะเวอร์ชั่นใหม่นะมันต้องร้องสนุกนะโจ๊ะโจ๊ะนะเขาบอกใช่เลยให้พี่ตีนฤพลทำดนตรีให้บอกเอ้ยดีเลย ก็เลยไปทำเลยค่ะ
ค่ะ เป็นเวอร์ชั่นซึ่งแบบว่าในในในความสนุกสนานของยุคนี้ของเรา
อืม ค่ะ
เห็นชุดสีแดงคือเป็นสีเห็ดเลยนะพี่คือ
อะค่ะใช่แล้วค่ะ
เราตกลงกันยังไงคะว่าเอาแบบนี้แหละ
เริ่มต้นเขาบอกว่าพี่หนูมีความรู้สึกว่าต้องใส่สีแดงบอกเออดีเลยแหวงแดงแวบฉันชอบเออจะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อน
ได้ไว้ก่อน
และสีแดงเราเราก็มองถึงภาพเห็ดมันมีพิษอ่าสีแดงฉะนั้นก็เลยเลือกสีแดงเพราะถ้าเห็ดจะเป็นสีขาวโอ้สองคนวัยนี้ก็เดี๋ยวเขาจะหาว่าไปบวชชีกัน
ก็ดูจืดอ่า
เข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเป็นสีแดงก็ลงตัวนะก็เลยให้ร้านมาดามโรสนะคะ
ค่ะ
เกลาเรื่องแบบมาให้เราก็มาวางเรื่องแบบกันอะไรเงี้ยว่าใส่ยังไงสองสองสองเท่าเนี่ยจะรอดอะไรเงี้ย
เป็นแบบออกแนวแบบฝรั่งเศสนิดๆอ่าอ่าประมาณนั้นหน่อย
วินเทจวินเทจฝรั่งฝรั่งหน่อยนะคะ ซึ่งหุ่นเราก็ให้อยู่แล้วด้วยสไตล์ฝรั่ง
ๆคือไม่ไม่แบบลูกทุ่งจ๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบว่าออกแนวแบบ
นั่นแหละ
เท่ๆนิดนึงอ่าประมาณนั้นอุ้ยความพิเศษอยู่ที่ท่อนแรป
เออ ความพิเศษที่แบบว่าร้องได้ไงนี่แหละ <laughs> คือเรื่องของเรื่องความพิเศษเพลงนี้มันอยู่ที่ดนตรีทำดนตรีใหม่แล้วก็คือเรา
ค่ะ
arrange ใหม่ใช่ไหมแล้วก็นำท่อนที่แบบว่าเราคิดว่าการสลับท่อนบางท่อนนะเพลงมันจะสนุกมากขึ้นนะแล้วก็เติมท่อนแรปไปนิดนึงนะคะมีโอกาสได้เติมท่อนแรปก็มีที่มาที่ไปคือเริ่มต้นได้ทำเพลงเนี่ยคือเขามีเวลาที่จำกัดมากคือทำเพลงหนึ่งอาทิตย์ที่ต้องเสร็จอาทิตย์ที่สองคือต้องไปโปรโมทแล้ว
อืม ค่ะ
ต้องไปรายการแล้วแบบนี้เราโอ้โหเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ก็เลยทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดเลยก็เลยทำออกมาเสร็จแล้ว พี่กลับจากห้องอัดไปเนี่ยประมาณสักสองสองทุ่มนะตีหนึ่งพี่ยังนอนไม่หลับเลยพี่ความรู้สึกว่าความสนุกมันยังไม่ไม่ได้ พี่ก็เลยไลน์ไปบอกเขาบอกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้เช้าตื่นมาไลน์หาหน่อยโทรหากันหน่อยเขาโทรมาบอกว่า บอกพี่ตีหน่อยเราอยากเติมท่อนแรปคืนนั้นทั้งคืนพี่ก็นั่งแต่ง เพื่อเพื่อจะเติมท่อนแรปนะ
อ่าฮะแต่
สรุปแล้วพี่ตีบอกว่าไม่น่าทันอ่ะคุณส้มเพราะว่าผมส่งห้อง mix แล้วโอ้โหเสียดายมากเฮ้ยพี่ถ้างั้นลองลองลองโทรที่ mix ถึงไหนแล้วเผื่อจะได้สักครึ่งหนึ่งเอาไปเติมสักครึ่งก็ยังดีเราไม่รู้เราไม่มีความรู้เราคิดว่าเติมได้เสร็จแล้วโทรไปบอกเครื่อง mix เสีย เอาเข้าข้างเราส่งเพลงคืนมาเราจะแก้เราจะเติมท่อนแรปพี่ตีบอกว่าปัญหาไม่ได้อยู่ตรงที่เติมลงไปแต่ปัญหาที่อยู่ที่คือหนึ่งเราวางเพลงไว้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วในสามนาทีกว่าๆฉะนั้นถ้าจะเติมไปอีกเนี่ยมันต้องรื้อใหม่หมด เวลาที่คุณมีให้เราไม่พอ ถ้าอย่างนั้นเติมได้ขนาดไหนก็เติมได้เข้าไปวรรคหนึ่งแค่นั้นเองมันมีแค่แบบสี่ห้าวิที่เติมลงไปมันก็ยังดีวะเออก็ยังได้วะ
อ่าฮะ อย่างเช่นที่เราเติม
มาช้าแต่ยังดีกว่ามามานะเออ
อ่า อย่างเช่นคำที่เราเติมกันไป
มีเห็ดอีปี
อ่า
มีอีอีเป็ดนะมีเห็ดเป่าฮื้อ
อีเป็ด <laughs> เขาลือว่าเด็ดอ่า
เขาลือว่าเด็ดจริงๆที่พี่แต่งไว้คือมันหนึ่งท่อนยาวเลยอืมก็เลยได้แค่นี้ก็เหมือนเหมือนมันเป็นแบบเหมือนลายเซ็นเราอะเราเป็นคนสนุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออเติมไปหน่อยก็โอเคอะถือว่าลงตัวพี่เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยเขาวางไว้หมดละ
อืม ตั้งแต่วันที่เข้าห้องอัดแล้วเรามีคนอุ๊ย มันมันก็ยากสำหรับเราเพราะว่าเราเนี่ยประเภทร้องเพลงหวานแล้วพอเจอเขาเนี่ยเข้าไปห้องอัดเนี่ยเขาเดินเข้าไปแป๊บเดียวเขาก็ออกมาโอ๊ยมันจบแล้วสำหรับเขาแต่สำหรับเรามีความรู้สึกว่าทำยังไงที่แบบไม่ใช่แบบในตัวตนของเราร้องไปด่าไปตะโกนไปอย่างนั้นนะ <laughs> แล้วเราก็ถึงทำได้อะไรเงี้ย
จริงๆแล้วพื้นพื้นเพพื้นฐานของเขาเป็นคนแบบบ้านๆแล้วเขาเป็นสนุกจริงๆเขาเป็นคนสนุกอะแต่ว่าเพลงที่เขาร้องดันเป็นเพลงหวานเท่านั้นเองเช่นพี่พี่ก็เป็นคนสนุกนะแต่ว่าเพลงที่พี่ร้องที่ผ่านๆมาพี่เป็นคนชอบเพลงหวานชอบเพลงซึ้งชอบอินกับเพลงแบบนี้ไม่ไม่
อ่า
ไม่อินกับเพลงเร็ว
อือฮึ
ไม่อินในนะทีนี้คือเราทำไม่ได้เรามีความรู้สึกว่าเราร้องเพลงเร็วไม่สนุกร้องเพลงเร็วแล้วมันหน่วงร้องเพลงเร็วแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราอยากได้เรารู้จัก ทฤษฎีเรารู้เลยมันต้องร้องยังไงยังไงแต่เวลาทำเราทำไม่ได้ ฉะนั้นพอมาลงตัวด้วยด้วยเพลงนี้เออคุณก็อ่อนเพลงเร็วเราก็อ่อนเพลงเร็วมันก็โอเคว่าช่วยกันประคับประคองไปให้รอด
ค่ะ ได้เสียงสองเสียงแล้วล่ะ
คือสองสองอาทิตย์ผ่าน คือพอเราลงไปสักพักหนึ่งเนี่ยยอดวิวถึงหนึ่งหมื่นแล้วพี่บอกว่ากูทะลุเป้าแล้วปกติกะว่าสักเจ็ดร้อยก็พอแล้ว
ตอนนี้ต้องบอกว่าเพลงสนุกแล้วก็มีคนพูดถึงแต่ยายฉิมกับยายเช้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
เอชี
นึกถึงเพลงยายฉิมเนี่ยบางคนก็เราเอาไปลงใน TikTok เยอะนะคะแล้วก็ทุกคนก็มาเล่นกันพวกศิลปินน้องๆที่แบบไปงานกับพี่พึ่งมาก็ทุกคนก็จะบอกว่าท่าเต้นกันแต่ว่าท่าของเราเนี่ยยังไม่มี
อืม
นะคะ
อยากอยากจะแบบว่า challenge นะคะใครที่
ยัง
create เรื่องท่าเต้นเพลงยายฉิมเก็บเห็ดมาได้นะคะไม่ว่าจะหยิบท่อนไหนมาก็ได้นะคะลองมา
อืม
challenge กันค่ะว่าใครมียอดวิวสูงสุดนะคะก็จะมีรางวัลให้นะคะสามรางวัลด้วยกันนะ
นะคะ
รางวัลที่หนึ่ง ห้าพัน บาทรางวัลที่สอง สามพัน รางวัลที่สาม สองพัน บาทค่ะอ่ะใครอยากร่วมสนุกก็เข้าไปใน TikTok นะคะ search ยายฉิมเก็บเห็ดนะคะแล้วนำมาเล่นกันโอ้ถ้าพี่ถ้าพี่กินพี่ชอบกินพี่เห็ดเผาะ ตำน้ำพริกดำนะเห็ดเผาะ ก็ตำน้ำพริกดำเผ็ดเผ็ดรสจัดจัดไม่ตัดหวานนะแล้วก็จิ้มกับเห็ดคือมันที่สุดแล้วมันอร่อยแล้ว
นี่ได้แต่เห็ด
ลงตัวแล้ว
เห็ดโคนอย่างเดียว
อืมโอ้ต้มยำ
เพราะว่าชอบกิน ชอบมากเห็ดโคนนะคะ
เออ เห็ดแพงเลยนะเนี่ยเห็ดโคนเนี่ย
ธรรมดามีรสนิยมนิดนึง
เออ
<laughs> จ้างมาเลยค่ะ
ตอนนี้คือพร้อมทุกอย่างแล้วแล้วล่าสุดเนี่ยไปซ้อมเพลงมาแล้ว
อ่า
อุ้ยแล้วลูกสาวชมด้วยบอกว่าวันนี้แม่ไปกินอะไรมาถึงแม่เลิศมากซ้อมเพลงเป็นเป็นสิบเพลงนะเรายังไม่นั่งหอบเลย เฮ้ยเราเก่งมากเลยความรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าวันนั้นเรากระชุ่มกระชวยมากตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วขาดอย่างเดียวคือเจ้าภาพนะคะ
อัดอั้นอัดอั้น
คงจะได้เคยฟังเพลงเพราะๆ
อือฮึ
คุณคงจะได้เคยฟังเพลงดีๆคุณคงเคยเห็นนักร้องเด็กๆใสๆหวานๆกลับกันคุณมาดูนักร้องแก่ๆบ้าง
อ่า อ่า คุณลองมา <laughs> คุณลองมาจ้างเราบ้าง
เออดูซิว่าไอ้สองผู้เฒ่าเนี่ย
<laughs> อะไรที่คุณไม่เคยเห็น
คุณจะได้เห็นเออ
<laughs> อะไรที่คุณไม่เคยฟัง
ฟังดีๆมาเยอะแล้วฟังแบบนี้บ้างเออมันจะสนุกขนาดไหนหรือมันจะได้อะไรไหมหรือมันจะไม่ได้อะไรเลย ลองดูค่ะตอนนี้เพื่อเปิดรับแล้วนะคะเรามีวงนะคะแล้วก็มีนักร้องคือมีเซอร์ไพรส์แล้วกันเออนักร้องของเราเรามีเซอร์ไพรส์แล้วกันคือต้องบอกว่าจ้างสิบเล่นร้อย
ค่ะ อ่า
เพราะนั้นส้มโอ่งไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
ของส้มโอไว้ก่อน
โอ้ทุกแพลตฟอร์มเลย
ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะของโอ่งสลักจิตดวงจันทร์เลยค่ะ
ของพี่ส้มก็ส้มเช้งสามช่านะคะหรือว่าเป็นชื่อจริงบุญญวรรณพงษ์สุวรรณนะคะเพราะว่าตอนนี้คือพี่ live live ของพี่แทบทุกวันอยู่แล้วนะคะก็จะมีชื่อจริงด้วยและชื่อในวงการด้วยนะคะลอง search ดูค่ะในแพลตฟอร์มของ TikTok นะคะส่วนมากจะเล่นใน TikTok ก็ส่วนมากจะอยู่ที่ร้านนะคะเพราะว่าพี่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะก็ ลูกคงลูกค้าก็คือจะเข้าไปพูดคุยกันในนั้นได้สบายเลยนะแม่เอ้ยอย่ามัวนิ่งเฉยมากินเห็ดเห็ดโคนเห็ดคานละเห็ดมันเห็ดเป็ด
มีเห็ดอีปี
มีอีเห็ดอีเป็ดอ่ะ
มีเห็ดเป่าฮือ
เขาลือว่าเด็ดฉันมีขายเสร็จเอ้าเห็ดละแม่เอ้ย
เออเออเอ้ยตะละลันตะละลันตันตัน
ไปค่ะไปค่ะไปกดฟังค่ะ
สวัสดีครับพวกเราเกรียงไกรอิสานศิลป์เย้ครับผมบอสจีเทคนะครับหัวหน้าผู้นำทีมงานเกรียงไกรอิสานศิลป์ครับ
หน่อยวัชรินทร์ค่ะเกรียงไกรอิสานศิลป์ค่ะฉายาหมอลำร้อยล้านค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำเพชรอุทุมพรเกรียงไกรอิสานศิลป์ค่ะ
สวัสดีครับหมออั๋นสุตแนน หมอลำเกรียงไกรอิสานศิลป์ หมอลำจากท้องทุ่งนาสู่มหานครครับ
สวัสดีครับพระเอกหนุ่มจอมซนฟิล์มณัฐพลเกรียงไกรอีสานศิลป์ครับ
สวัสดีครับพระเอกหนุ่มหน้าตีทิวลี่ธีรวัตรครับเกรียงไกรอีสานศิลป์ครับ
สวัสดีค่ะนางเอกสาวจากเมืองอุบลราชธานีน้องป๊อปปี้สุวรรณีสวัสดีค่ะ
ค่ะเล็กนิลวรรณหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ค่ะ
ก็อาจจะมีพลังงานบางอย่างนะครับที่ฮะเอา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 ยังไม่หมดเหรออันนี้พระเอกหนุ่มประจำทีมงานเหรอ เชิญครับชื่ออะไรครับ
เกือบไปแล้วเกือบหลุดไปแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะสาวบัวตูมเกรียงไกรอีสานศิลป์หมอลำปีแรกหมอลำลอยลานขนอย
สวัสดีค่ะดิฉันตลกสาวผู้ดีเอ็นสีพาเพลินค่ะ อาจากขวัญใจเพชรเต่างับค่ะ
คนละวง
เอาเหรอคะ
ในส่วนของวงหมอลำเรานะครับอย่างที่พี่ๆแนะนำไปก็คือวงเราชื่อเกรียงไกรอิสานศิลป์นะครับซึ่งเป็นฤดูกาลแรกในฤดูกาลนี้จะเปิดฤดูกาลในช่วงเดือนตุลาคมครับสำนักงานตั้งอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเป็นหมอลำน้องใหม่ล่าสุดเลยครับครับจริงๆแล้วเราเป็นหมอลำน้องใหม่แต่ว่าศิลปินเนี่ยที่มา บางส่วนเท่านั้นเองนะที่เรามาในวันนี้เนี่ยอันนี้เป็นศิลปินที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการหมอลำมาไม่ต่ำกว่าแต่ละท่านเนี่ยเกินสิบปีนะครับก็ถือว่าเป็นหมอลำเบอร์ต้นๆของวงการเลยที่มารวมตัวที่จะทำนะครับวัฒนธรรมอีสานเนี่ยไป นำเสนอกับพี่น้องที่จะเราไปทำการแสดงครับตอนนี้เราเตรียมความพร้อมไปหลายๆส่วน ทุกส่วนรวมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดเวทีเครื่องเสียงไฟต่างๆเนี่ยน่าจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าก็มาปีแรกของคณะใหม่เหมือนกัน แต่หลายๆปีที่ผ่านมาก็เคยเป็นศิลปินมาก่อนนะคะ การเตรียมตัวก็จะมีเอ่อ เพลงที่ต้องต้องร้องนะคะ สคริปต์เพลงแล้วก็เรื่องกลอนลำด้วยประมาณนี้ค่ะ ว่าจะได้เป็นตัวอะไรยังไงแบบไหนประมาณนี้ค่ะ
ส่วนน้ำเพชรนะคะก็เคยเป็นศิลปินจากทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์มาก่อนนะคะแต่วันนี้ก็มาสังกัดที่ค่ายใหม่ก็คือ คณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์วันนี้ก็จะเตรียมในเรื่องกรเต้ยชุดนะคะกรล่ำนะคะจากทีมงานผู้บริหารไหมาแต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังยังไม่ได้กำหนดนะคะนักแสดงก็รอลุ้นติดตามกันด้วยนะคะ
คุณครับสำหรับการเตรียมตัวนะครับตอนนี้ก็เตรียมพร้อมเตรียมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับเหลือแต่คือบทบาทหลักๆนะครับพอได้บทแล้วเราก็จะเริ่มเข้าเรื่องเลยนะครับ
สำหรับฟิล์มก็คงไม่ต่างจากพี่ๆศิลปินท่านอื่นนะครับ นอกจากเรื่องเพลงเรื่องกลอนเต้ยอะไรต่างๆ ก็ถ้ารู้บทบาทอะไรที่จะได้แสดงเราก็คงไปพัฒนาบุคลิก character ให้มันตรงกับบทบาทในเรื่องครับ ประมาณนี้ครับผม
ครับผมสำหรับการเตรียมตัวของทิวเองก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับผมต้องอัปเดตเรื่องเพลงตลาดในยุคปัจจุบันด้วยครับผมว่าตลาดหมอลำช่วงนี้เขาฟังอะไรกันเท่านั้นเราต้องอัปเดตแล้วก็เรื่องโชว์เรื่องสคริปต์เราต้องทำการบ้านรวมทั้งเรื่องของอ่าทำนองลำอย่างเงี้ยครับผมเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนนะครับอาจจะติดตามอ่าพี่หน่อยพี่เล็กพี่น้ำเพชรอยู่แล้วบางอาจจะมีเซอร์ไพรส์บางทีอาจจะเปลี่ยนบทบาทจากเจ้าน้ำตาเป็นร้ายก็ได้นะครับผมอาจจะพลิกบทบาทไปเลยใช่ครับ บางทีบางทีพี่เล็กอาจจะเป็นเจ้าน้ำตาแทนพี่หน่อยก็ได้นะครับผมไม่แน่
อ่าในช่วงนี้ก็ทำการบ้านค่ะเรื่องเลือกเพลงเต้ยค่ะแล้วก็อ่ากลอนลำก็ยังหัดลำอยู่ค่ะแล้วก็เรื่องคอสตูมต่างๆค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะบ่ยากเลยค่ะ อันนี้ง่ายๆบ่คือหมู่ค่ะรอเบิงไล่กลุ่มค่ะว่าหัวหน้าว่าวันไหนจะมาก็เข้ามาเลยค่ะ <laughs> คือวอลเลนค่ะวอลเลนมันก็จะมีบ้างทุกคนก็คือเตรียมตัวเตรียมใจกายพร้อมร่างกายพร้อม เราก็มาทำงานให้เต็มที่เท่านั้นค่ะ
ก็จริงๆแล้วเราก็ เอฟ ซี Fan Club อะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับที่ถือว่าเป็นการนำเสนอผลงานในรูปแบบใหม่ๆในวงใหม่นะครับแต่ว่าศิลปินเราก็อย่างที่บอกว่ามีประสบการณ์มากมายนะครับที่จะไปนำเสนอก็ขอพื้นที่เล็กๆให้กับพวกเราด้วยเกรียงไกรอีสานศิลป์นะครับใช่ครับเพราะว่าเราก็อยากที่จะนำเสนอศิลปวัฒนธรรมของคนอีสานนะครับให้ได้รู้จักให้คนรู้จักทุกภาคแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากจะนำศิลปวัฒนธรรมอีสานของประเทศเราเนี่ยนะครับไปนำเสนอต่างประเทศในโอกาสข้างหน้านี้ถ้าถ้ามีพื้นที่กับพวกเราได้ไปครับจุดเด่นของเราจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเราเรารักษา ศิลปวัฒนธรรมเดิมๆแล้วก็ผสมผสานด้วยศิลปะวัฒนธรรมใหม่ๆมาผสมผสานกันแล้วก็เติมในเรื่องของความอลังการนะครับแสงสีเสียง production ต่างๆเพื่อให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นตอนนี้ที่คิวเข้ามาเซ็นสัญญาเนี่ยก็หลายหลายสิบงานแล้วเปิดวงช่วงกลางเดือนตุลาหลังจากนั้นเราก็จะเดินสายนะครับตามที่เจ้าภาพเซ็นสัญญากับเราหลายหลายงานแล้ว
พร้อมสุดค่ะ ไม่ต้องเตรียมอะไรเลย
จริงเหรอครับ
คือพร้อมแล้วพร้อมเต็มที่นะครับ
อ๋อ
เพราะว่ามีเวลาเตรียมตัวมาเป็นปีแล้วหมั่นเขี้ยวอยากออกงานแล้วค่ะ
อ๋อ
จริงๆนะ หล่อนเตรียมอะไรบ้าง
ต้องเตรียมอยู่แล้วสิคะ
เตรียมอะไรครับ
เอาทุกวันนี้มันจะท่องจำไม่ได้นะคะสำหรับทีมตลกเราเราต้องอ่า
อันนี้ตลกเหรอ
เอาไม่ไม่ตลกเลยเหรอคะแม่
ตลกเหรอ เดี๋ยวหัวเราะก่อนขอหัวเราะก่อน
นิดเดียวก็ไม่ตลก ขอบคุณที่มาในงานมงคลสับปะรดของเรานะคะซอฟต์พาวเวอร์น่ะคืออะไรนี่บอสกับทีมงานเขาพูดถึงบ่อยๆนี่รู้จักไหมทีมตลกเราน่ะค่ะเอาเป็นว่าพวกเราก็เป็นทีมตลกทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะคะที่มีความเก่าและความทันสมัยนะคะ พร้อมเสิร์ฟความฮา
หรือเปล่า
ให้กับทุกทุกวัยเลยทีเดียว
ครับก็ฝากนะครับแฟนเพจนะครับเพจหมอลำคณะเกรียงไกรอิสานศิลป์นะครับตอนนี้ก็ มีการอัปเดตนะครับผลงานต่างๆแล้วก็กิจกรรมหรือจะมีส่วนอื่นๆที่จะอัปเดตอย่างนั้นก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
เอื้อยครับ <laughs> ครับกะฝากพี่ๆแม่ๆนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำทุกๆคณะแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์นะครับกะฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลูกหลานทีมงานเกรียงไกรอีสานศิลป์แหน่เด้อครับ
ครับผมครับ
จริงๆหัวหน้ามีกรลำแต่ทุกคนต้องไปเรียนกับหัวหน้านะ
ครับ
อ่าทุกคนต้องไปเรียนเดี๋ยวจะบอกว่าต้องลำยังไงพร้อมไหมครับ
อ้าวหนึ่งสองสาม
พ่อแม่เออ ฮะ
ขอร้องละค่ะ
อ๋อเหรอ
ให้ให้ให้น้องให้ลูกๆเขาเถอะค่ะ
อย่าเลยดีกว่าใช่ไหม
เอาลูก
หัตถายังยืนน้อมขมาต่อผู้รอคอยฝากเสียงลอยลมพัดผ่านอุราภาปืม ไม่ตีซึมจนเส้นสานหลานไส้พลอยคอยมือแวง ศรัทธาแฟนเคยเพื่อแพ้ทินกระแสมือแวอ่อนวอนไทยนายสัง ธรรมดามีวันพัง เติมต่อพ่อประจักษ์ ความกาลุนและความหัก บ่เสื่อมค่ายมาลายหล่น ประมาณนี้ครับผม
เก่งมากเลย ลำก่อนลำหนึ่งสู่ฟังครับ น้องสาวเอ๋ย และคันสิบอกเลิกพี่ ให้โทรเบามาทางสายเด้อละลา และคันสิเอ่ยคำลา บ่ต้องมาหนอถึงอาย และอย่าพาเขามาไกล หัวเนี่ยเด้อหัวใจ ว่าคนภายมันอ่อนแอ โอ้ยเด้น้องให้รู้ตนอายแน่ คนที่เป็นน้อผู้พายเออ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  สิทนละได้ เออเออ แม่นจังใด นอละนางโอ้ยเออโหโอ้โห เด้อแฟนอาย
ขอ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 สักก่อนนะครับ
สวัสดีทวนนามวลมิตรชาวอีสานผู้ต้องการฟังเสียงเรื่องล้ำในคืนนี้ หมอลำดีมาถึง
ลานางเอ้ยหยุดไว้ก่อนเถิดน้อง อย่าเฝ้าตาวคืนกลับขอเถิดเด้อคุณครับพี่หักพ่อผาไทยแล้ว เมืองน้ำแอวน้ำล่างผิวบางบางท่ายลำลาม เบิ่งบัดใดเจ้ากะงามแขนขับขาเจ้าผัดสวยมวยผมเจ้าผัดแห่งงาม เอา <laughs> บัดใดแท้บ่แม่นนางเอกตัวเนี้ย <laughs> ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ